ข้างล่างมันคืออะไรน่ะ
ไป
ลงมาลงไปเลย
ไป ลงไป
ไป
ไปลงไป
นนลงไปลงไป
เอียงกลับอันนี้โอเคให้ไป
เข้าไปในนี้เข้าไป
ลงไปลงไปวาง
ง่ายๆโอเค
ไปเลยไปลง
วางวางวาง
ไปลงไป
ไปวางวางวาง
วาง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 
ไปไปลงไป
วาง
โอ้ย
ปิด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 
วางไหนใครมีก็
ผมโดนอีก
ปิดปิด
วางใครมี
แล้ว
ปิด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 
ก็วางใครมีก็วางดิเออเออ
เอ้า
วางดิเอ้าเออ
วาง
ขอกลับเข้าไปนะโอ้ย
เออเอออย่างเงี้ยแหละ
เลย
เอ้า
ไปไปกลับพวกเรากลับ
ไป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 กันดีกว่า
เอ้า ทุกคนไม่มีของแล้วใครมันจะจมน้ำตายเฮ้ยทุกคนครับไม่มีของอ่ะผมต้องหาวิธีออกนะครับทุกคน
เฮ้ย
ยังไงดิ
นนท์
ฮะ
มีเวลาอีก1 นาทีนะอยู่นี่มองไปไหนเนี่ยอีก1
1 นาทีคืออะไร
นาทีน้ำข้างในจะเต็มห้อง
เฮ้ย เอ้าเอาแล้วเฮ้ยทุกคน
มีเวลาอีก 1 นาทีไปแล้วบ๊ายบาย
ตายดิเดี๋ยวนะผมทำอะไรได้บ้างเนี่ยของก็ไม่มีเฮ้ยขุดไงขุดผมขุดแถบดอเหล็กนะครับ1 นาที1 นาทีเอาแล้วจะรอดไหมเนี่ยโอ้แล้วมันขุดนานมากผมไม่รู้ว่าจะทัน1 นาทีหรือเปล่าโอ้ทุกคนผมโดนขังไว้คุกใต้น้ำอ่ะถ้าผมออกไม่ได้นะถึงเวลาแก้แค้นของพวกเรานะครับทุกคนทุกคนฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเราจะแก้แค้นไปด้วยกันเฮ้ยใกล้แตกแล้วใกล้แตกแล้วไปไปไปเอ้า เฮ้ยน้ำมาแล้วครับเฮ้ยทุกคนแตกแล้วไปเฮ้ยน้ำท่วมมาแล้ว
ไปไปรีบรีบดูดิรีบ
ไปไปไปไหน
เฮ้ยมันมา
ดู เฮ้ยหวัดดีนนท์
เฮ้ยอ้าว
อ้าวหาย
อ้าวไม่อยู่แล้วเหรอ
อ้าว
น้ำตายแล้วมั้งเงียบอย่างเงี้ย
อ้าว
เออ
เออน่าจะตายน่าจะตายแล้ว
เฮ้ยไปแล้ว
เออ
มั้ง
หายไปไหนแล้ว
เห็นปะวะ
ไม่น่าเลยไปดีกว่าไป
ตายเร็วจังวะ
เฮ้ยมันมีอะไรทุบอ่ะ
ไหน
ฮะ
ผมไปก่อน
หืม
เนี่ยรู
เฮ้ย
ไหนวะ
เฮ้ย
เอ้า
ผมกลับไปไกลๆก่อนนะครับทุกคน
รูเนี่ย
แล้วเหรอ
มันพังหรือเปล่าเหลืออะไร
เนี่ย
เฮ้ย
มันตายหรือเปล่าเนี่ย
โอเค
ว่าแต่มันมีรูอ่ะ
โอเคทุกคนผมรอดแล้วโอ้กระทันหันมากแบบฉิวเฉียดตอนนี้ผมอยู่บนเกาะสักเกาะนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอกลับไปที่หมู่บ้านก่อนมันเป็นหมู่บ้านใต้น้ำนะครับขุดไม้กลับก่อนนะครับขุดมาทำเรือโอเคไปทุกคนแล้วมันเป็น hardcore ด้วยถ้าผมตายก็ตายเลยทำอันนี้ก่อนทำเรือก่อนนะครับไปรีบทำเลยแล้วก็เดี๋ยวผมกลับไปที่หมู่บ้านนะครับจากนั้นก็เดี๋ยวจะหาของอะไรที่หมู่บ้านแล้วก็แก้ไขพวกนั้นนะโอเคไปเรือเอ้ยไปครับ ไม่รู้ว่าพวกนั้นกลับหรือยังผมต้องระวังมากๆนี่ครับทุกคนเห็นโดมตรงนั้นป่ะมันเป็นโดมกระจกนะครับข้างในเป็นหมู่บ้านเฮ้ยมีคนอยู่ป่ะไม่มีเนาะโอเคได้อยู่มันยังไงเรือพวกมันอยู่นี่ครับผมต้องระวังนะครับนี่เดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมดูด้านบนก่อนด้านบนเฮ้ยนี่ไงนี่ไงมีคนอยู่เต็มเลยนะทุกคนมีคนอยู่ด้วยนะเฮ้ยมันคงไม่มองด้านบนหรอกเนาะนี่ครับอ๋อแล้วโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปในหมู่บ้านก่อนนะครับมีคนอยู่ข้างในเต็มเลยไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย เห็นป่าวะเฮ้ยไปแล้วครับเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเห็นอะไร
แต่แบบ
เฮ้ย
วะเหมือนปลาเลยวะ
พี่อะไรแบบแบบอ่ะเมื่อกี้อะไรแบบแบบพี่
หายใจไม่ออก
อะไรอะเห็นอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่
ไหน
เนี่ยมันหน้าประตูเราเนี่ย
ตรงผมปะ
ตรงไหน
เออ
เฮ้ย
นี่เหรอมีตัวอะไรด้วยเหรอ
ดูดิดู
โอ้ย
ปลาเปล่าปลา
ดีๆดิ
ไม่มีอะไรหรอกมั้งพี่เอง
เปล่า หรือว่าเอ็กซ์ล็อ
ไม่ใช่ดิ
ปลาปลาแน่เลย
โอ้ย พวกมันอยู่
พี่น่าจะเป็นปลานะ
ไม่มีเลยว่ะไป
มา
เออ
กินกลับเถอะวะ
เข้ามาเข้ามาเร็ว
ปลาหรือเปล่าเข้ามา
โลมาละมั้ง
อ่ะปิดประตูปิดประตู
เออ อ่ะปิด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 
เฮ้ย
เออ
ไปไปแยกย้าย
เฮ้ยทุกคนตรงนี้เป็น
โลมาสวยดีเนาะ
แยกย้าย
ปุ่มนะครับเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องหาวิธีเข้าไปนะครับไปไปไป เฮ้ยไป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 ผมเข้าไปได้แล้วครับจากนั้นเราจะขโมยของก่อนเลยมาตรงนี้ บ้านหลังนี้ผมเข้าได้ไปขุดกระจกมันได้ยินแบบวะเฮ้ย ได้ยินไหมนะเดี๋ยวขโมยของก่อนเลยโอ้โหบ้านหลังนี้โอ้โหมีของอยู่โอ้โหของไร้ค่าไปแล้วโอ้โหบ้านหลังนี้ไม่มีอะไรเลยมันเอามาแต่งเป็นพ็อปหรือเปล่าครับเนี่ยไม่มีของช่วยเลยไม่มีของช่วยได้มีคนอยู่ครับมีคนอยู่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ้านหลังนี้เฮ้ยโอ้โหของ โอ้ย คือหมู่บ้านนี้มันไม่มีของเลยทุกคนเดี๋ยวขอแอบก่อนคือหมู่บ้านนี้มันเป็นหมู่บ้านใต้ทะเลนะครับทุกคน แล้วคือแบบมันก็ดูล้ำมากเลยนะแต่มันไม่มีของอ่ะทำไงดีเนี่ยเดี๋ยวดูหลังอื่นก่อนนะครับโอ้โหข้างหน้ามีคนเต็มเลยแล้วผมจะไปไงเนี่ยเฮ้ย ไปทางนี้ไปทางนี้เฮ้ยโอ้โหยากมากทุกคนด้วยทางของหมู่บ้านเนี่ยทางเดินมันอยู่ตรงกลางครับแล้วถ้าผมเดินไปตรงกลางเนี่ยผมก็โดนเห็นเต็มๆ โอ้โหไปยากมากๆไปยากมากๆครับ เฮ้ยโอ้ย ไอ้บ้านหลังนี้ไอ้หมู่บ้านนี่มันก็ทางไปเดี๋ยวเข้าบ้านหลังนี้ก่อนนะครับจากนั้นเราจะรีบไปบ้านหลังนู้นนะครับโอเครอคนไปก่อนรอคนไปก่อนรอคนไปนะครับเราจะรีบวิ่งไปเลยมาซ้ายขวาขวามันมองผมไหมมันมองไหมไม่น่ามีใครมองเฮ้ยไปเร็วไป ไปเร็วไปแล้วเฮ้ยมีคนเฮ้ยมันหันหลังอยู่ไปเร็วไปเร็วโอเคครับ เฮ้ย ขุดบล็อกขึ้นอย่างนี้เลยกันไปครับไป ขึ้นเลยขึ้นเลยนะครับเราต้องรอดให้ได้นะครับทุกคนเพื่อไปแก้แค้นผมอยากแก้แค้นพวกนั้นมันขังผมไว้ผมต้องแก้แค้นนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจนะเฮ้ยมีคนมาเฮ้ยโอ้โห
อะไรวะ
เฮ้ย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 โอ้ มันเป็นไปได้ไงวะทุกคนเหลือเชื่อ อีกคนนึงเพิ่งขึ้นมาอีกคนนึงหันหลังอยู่โอ้โห เฮ้ยอู้เฮ้ยมันเกินไปเลยทุกคนเดี๋ยวนะโอเคลงไปนะครับเคยเปิดกล่องก่อนเฮ้ยตรงนี้มีเอาบล็อกมาบล็อกมาครับ
เสียงอะไรวะ
บล็อก เฮ้ย ปิดประตูปิดก่อนครับปิดก่อนโอ้ย
เสียงอะไรวะ
มีอะไรหรือเปล่า
ผมลงไปด้านล่างนะครับไปเร็ว
ได้ยินเสียงอะไรเฉย
เฮ้ยโอเคครับเราต้องขโมยของก่อนนะครับคือทำไมของที่นี่มันไม่ค่อยดีเลยด้านบนมีคน โอ้โห ของ โอ้ยบ้านหลังนี้ไม่มีอะไรเลยครับ เป็นยังไงเฮ้ยมี3ชั้นอ๋อใช่มี3ชั้นไปดูชั้นบนก่อนชั้นบนต่อขึ้นไปอย่างนี้เลยต่อขึ้นไปอย่างนี้เลยได้บล็อกมาแล้วต่อขึ้นไปเลยโอเคจากนั้นทางไหนเนี่ย น่าจะขุดทางนี้นะครับเฮ้ยไม่มีคนมานี่ไงมี3ชั้นจริงด้วยโอเคครับมี3ชั้นนะบ้านหลังนี้ตรงนี้มีของอยู่แน่เลยน่าจะใช่นะครับไปเปิดดูโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เจอสักทีโอ้โหกว่าจะได้ของ
อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยว
หลังคาเป็นรู
ชุดหายไปไหนวะ
พาไปดู
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
ทุกคนเฮ้ย
เดย์ถอยได้ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทุกคน เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วโอ้ยแล้วมันมาอะไรกันหมดเนี่ยกูไปอย่างงี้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 กูไปเลยกูไปเลยทะลวงไปเลยทะลวงไป
แต่ว่าวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เลย เอาของไปทั้งกล่องเลยไปแล้ว
เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่นนท์
มีบอ
ไม่เห็นแล้วเหรอเฮ้ย
เฮ้ยพี่นนท์
ใช่นนท์เหรอ
อะไรอะไรอะไรอะ
อะไรอะไรอะไร
โอ้ย
ใช่นนท์เหรอ
เดี๋ยวไอ้นั่นเหรอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย
โอ้ย
รีบอยู่ไหน
เฮ้ย
นี่
ไหน
ไหนไหน
ไหน
ตรงหน้า
เฮ้ย
เอาไหนวะวัด
อยู่ตรงหน้า
พี่
ไป
ตาย
มา
ตาย
หมดทุกคน
มาดิไอ้ตายตาย
อยู่ไหนอยู่ไหนเข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านไปแล้ว
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เฮ้ยมันตีมันเจ็บวะเฮ้ย อย่าบังดิเอาอย่าบังดิเอาของคุณก่อนอย่าบังอย่าบัง
ไปดิคุณดิ
ค่อนข้างยากนะครับทุกคนครั้งนี้เพราะว่าของมันไม่ค่อยมี
ไหนอะ
อยู่ข้างบน
แต่ทางขึ้น
ไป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 
อ๋อรออยู่รออยู่
ไปดิอยู่นี่อยู่นี่
โอ้ย
ได้ไงอยู่นี่อยู่นี่อยู่เอ้ยมันไปเร็วเฮ้ย
ทันเล็บแล้วเนี่ยไอเร็ว
โอ้ย
พี่ไปนู่นแล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ปาตรงนี้ครับลงไปแล้วลงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนแล้ว
เฮ้ย
ไหน
มันมีคนมาไอ้นี่ไง ไป
ไหน
โอ้โหตกทุกคนโอ้ยมันเห็นแล้ว สู้ตัวตัวสู้ตัวตัว
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่ให้หนีไม่ให้หนี
ไหน
มาดิ
ไหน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 
มา
ไม่มีคำว่าตัวตัวไม่มีคำว่าตัวในบุผู้ชาย
ไม่ ไปไหน
ผู้ชายไม่เคยตัวตัว มาดิ
โอ้ยมันเยอะมากทุกคนโอ้ยปล่อยก่อน
ไปแล้ว
เอาดิเอาดิ
ปล่อยไปก่อน
เร็ว
โอ้ย
อะไรปล่อยอะไรไม่ปล่อย
ตามตาม
ไม่ปล่อยหรอก
เฮ้ยมันบินเลยตายมาตายแล้ว
ฮึบไปแล้วไปก่อนปล่อยปล่อยอย่าตามมา
ไปไหนไอ้เด
ขึ้นไปก่อนครับ
จังว่าใครใส่เดอะเพร์ลไว้ในกล่องวะน่ะ
เฮ้ยเป็นปลานี่มาเยอะแล้วเยอะแล้วเฮ้ยผมมีธนู ยิงหน่อยเฮ้ยขึ้นไปแล้วออกแล้วใครจะอยู่ก็อยู่ไปแล้วครับไปแล้วตามขึ้นมาดีตามขึ้นมา
มีคนมาโดมเปิดประตูเปิดประตู
เอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย มาดีมาดีมาเลยมามันขึ้นมาเต็มเลยทุกคน
ไปรีบขึ้นไป
ผมต้องฆ่า นี่ไงอุ้ย เออตายตายหนึ่ง
มา
ไปไปนะเลส
โอ้ย
มาเลย
ตาย
เฮ้ย
ไปไหน
ไหนอะ
มัน
ไป
อย่าหนี
ไปตามไป
โอ้ยอยู่ข้างบนรอหน่อย
เอ้ย
ไปไป
โอ้ยนี่ไง
เฮ้ย
เออ
อย่าหนี
โอ้ยฆ่าไม่ได้ทุกคน
เอาฆ่ามัน
โอ้ย
ฆ่ามันฆ่ามัน
เออมันโดน
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วครับ
ไปไหน
ไปต้อง
ตามไปเลยตามเลย
ฮึบ
เฮ้ยลงไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้วครับทุกคนเฮ้ยผมจะ
บ่อน้ำ
เฮ้ย
บ่อน้ำ
เอ้ยมันเห็น
ไหนไหน
คือผมได้ของมาเอ้ย
มา
เฮ้ย
ไปไหนวะ
ไม่ต้อง
ตามไปไปตามไป
ตาม
โอ้ยมา
มามาดิ
โอ้ย โอ้ย
ใส่นี่ขึ้นมา
มาหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหน
โอ้ยเยอะมากไม่ไหวแล้ว ปล่อยไปก่อน
ไปปล่อย
ไม่ปล่อย
เฮ้ยวางขึ้นไปแล้ว
โอ้ผมต้องขึ้นไปอีกด้านบนแน่เลย
ต่อขึ้นครับต่อ
ผมขึ้นไปก่อนเอาอีกแล้วขึ้นด้านบนอีกแล้วครับผมทำยังไงดีผมทำยังไงดีเออใช่ทุกคนตรงบ่อน้ำเมื่อกี้เห็นไหมตรงบ่อน้ำผมนึกอะไรดีๆได้แล้วเออมีพิสตันนะครับทุกคนโอเคในเมื่อมันฉุกเฉินขนาดนี้ผมต้องทำกับดักตรงบ่อน้ำนะครับตรงบ่อน้ำเลยตรงนี้เลยเฮ้ยแล้วมันอยู่ไหนกันอะเฮ้ยอยู่นี่กันดีกว่ามาขึ้นมา
มาดิพี่นนท์มา
ตามอีกคนนึงไป
มา
เอ้ย
มามามาอุ้ย
โอ้ยทำไมมันเยอะจังวะไม่ไหวแล้วผมต้องหนีก่อนไปแล้วลาก่อนขอหนีถอนตัว
มาดิ
มันไม่ warp อ่ะมันไม่ warp
ไม่ให้ warp ไม่ให้ warp
โอเค warp แล้วหนีแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
ไปครับรอดแล้วครับรอดแล้วครับ
ไอ้ข้างบนเห็นไหมน่ะอยู่ไหนอะ
รอดแล้วครับทางนี้มีทางอยู่นะครับนี่ไม่เห็นไหมเปล่าไม่รู้เฮ้ยผมคุยก่อนโอ้ยหายใจจะตายหายใจไม่ออกตายยังไงเออ โอเคข้างหน้ามีบ่อน้ำนะครับทุกคนเนี่ยข้างหน้ามีบ่อน้ำเดี๋ยวไปตรงนั้นเลยแล้วกันเราจะทำกับดักตรงบ่อน้ำนะครับนี่ไงตรงนี้บ่อน้ำเดี๋ยวผมหาทางเข้าไปก่อนได้แล้วครับรอดแล้วรอดแล้วผมไปแล้วโผล่ไปไกลเลยโอเคโผล่ตรงบ่อน้ำใช่ปะอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหโผล่ตรงนี้โอเคครับไปโอเคตรงนี้เลยกันไปขุดยาวเลยครับขุดยาวโอเคครับทุกคนปิดไว้ก่อนปิดโอเครอดแล้วโอเคทุกคนครับผมขอทำกับดักก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับตรงนี้เลยกับดักมันต้อง work นะครับโอเคก็เดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยลุย โอเคครับทุกคนเสร็จแล้วนะครับนี่ตอนนี้คือกับดักมันใกล้พวกเขามากเลยนะเห็นปะคือถ้าผมมองไปด้านบนเนี่ยชื่อมันอยู่ใกล้มากถ้าผมขุดบล็อกตรงนี้ผมก็เจอพวกเขาแล้วครับผมจะอ่ะเดี๋ยวให้ดูกับดักก่อนนะครับกับดักเป็นอย่างนี้ไอ้ตรงบ่อน้ำเมื่อกี้นะครับให้พวกเขาลงมาลงมาลงมาเรื่อยๆจากนั้นผมจะเหยียบตรงนี้นะครับแล้วก็พื้นมันจะหายไปเลยนะแต่ตอนนี้ผมเหยียบไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวพวกเขาได้ยินเสียงนะเราจะไปล่อพวกมันกันเลยไปโอ้ขึ้นทางนี้ได้ไหมเนี่ย ขึ้นมาทางนี้สวัสดีทุกคนอยู่นี่
ไหนวะ
นี่มา
นอน
มาให้หมดมาให้หมดทุกคนมาให้หมด
มาดิ
เลยเฮ้ยโถ
มาอย่างนี้เลยเหรอ
ไปแล้วครับทุกคนมาดีมาดีมาโอ้ยโอ้ย มันเร็วแรงมาก
ไปดิ
โอ้ย ใครมันติดผมอะ โอ้ยตายไปหมดเลย ตาย โอ้ยเกือบเฟลแล้วครับทุกคนไม่มีคนมาบังหน้าผมผมเกือบตกกับดักแทนโอเคครับตายหมดเลยโอเครอดแล้วคือกี่คนวะเนี่ยตายตกตาย6คนนะครับนี่เห็นป่ะคือผมเหยียบกับดักนี้เพื่อเขาก็ตกตายนะตกตายไป6คนแล้วผมฆ่าเขาตาย2คนเป็นไงบ้างครับผมกับดักแก้แค้นครั้งนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับข้างหน้าอยากให้ผมทำอะไรทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะครับบ๊ายบายโอ้ยครั้งนี้เหนื่อยของก็ไม่มีโอ้ยบ๊ายบายครับบ๊ายบาย